เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลยไม่ถึง10นาทีครับไม่ถึง5นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับเขาบอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับ20 บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก IG มาได้นะครับผมเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับผม
เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่อง GOLFMINI X2 นั่นเองนะครับผมตอนนี้นะครับอยู่กันในเกม FC Mobile นั่นเองนะครับผมเป็นตัวเกมที่ฝรั่งนะครับเขาใช้กันนะครับผมเห็นเขาบอกว่าเงินไม่จำกัดนั่นเองนะครับแต่ว่าเครื่องผมอาจจะไม่รองรับนั่นเองนะ ก็ท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากเอาไปใช้หรือเอาไปลองดูว่ามันได้หรือเปล่าเนี่ยครับก็สามารถโหลดได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดของคลิปนี้เลยนะครับผมเนี่ยทางด้านเมนู mod ก็จะมี Unlimit FC Point นะครับ Unlimit Gem Unlimit Energy นะครับแล้วก็ Unlimit Battle Coin นั่นเองเลยครับ ต่อไป mod Feature ก็คือ Perfect Skill เนี่ยครับผมแล้วก็ Feed Goalkeeper นะครับ Go to Center นะครับแล้วก็ Feed Player นั่นเองนะครับแล้วก็ Auto Goal Auto Speed แล้วก็ Noob Player นั่นเองประมาณนี้สำหรับเมนู mod ที่ฝรั่งก็ใช้กันนั่นเองนะครับสามารถไปติดตาม mod ของคนนี้ได้นะครับผมชื่อว่า Black Sea Official นะครับใน ค้นหาใน YouTube ได้เลยนะครับผมตรงนี้สามารถไปดูรีวิวได้นะครับว่าเขาใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับแต่ของผมนะใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะ นี่เห็นไหมมันไม่ขยับเลยนะครับผมสำหรับตังค์ของผมก็คือไม่มีอะไรขยับเลย นะครับถ้าเครื่องของท่านผู้ชมท่านไหนนะครับสามารถ ทำได้นะครับคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าไปดูในช่อง YouTube เขาทำได้กันนะครับผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาโกหกหรือว่ายังไงนะครับผม ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวจะแจกให้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกมนี้เพราะว่ามันหาโหลดยากมากเลยนะครับสำหรับเมนู mod อันนี้นะผมบอกเลยว่ายากมากต้องไปแบบปลดล็อกอะไรหลายอย่างมากเลยแล้วผมก็จะได้มานะครับโอเค เดี๋ยวผมไป เล่นให้ดูแล้วกันนะครับในโหมดของ Ranking นั่นเองนะ ดูว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ ตัวต่อตัว อันนี้ก็คือเพิ่งสร้างมาเลยนะครับสำหรับรหัสนะ ตรงนี้สามารถล็อกอินEA ได้นะครับผมEA แล้วก็เป็นบัญชีชั่วคราวนั่นเองนะครับ ไม่สามารถล็อกอินที่ Facebook ได้นะครับ ประมาณนี้สำหรับ mod ตัวนี้นั่นเองนะ นี่นะครับ อันข้างบนใช้ไม่ได้นะ แต่ผมคิดว่าอันข้างล่างน่าจะใช้ได้นะ Perfect Skill Freeze Goalkeeper นะครับ ตรงนี้น่าจะใช้ได้หมดเลยนะ Move Player คือแบบฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งเราไม่ขยับนั่นเองนะครับ เราปิดไว้ดีกว่านะครับผม มาดูกันว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ในตัวนี้ก็น่าจะเป็น Freeze Goalkeeper นะครับ ที่น่าจะน่าสนใจที่สุด เดี๋ยวผมลองให้ดู เห็นไหมเห็นไหมอันนี้น่าจะเป็นเพราะ Noob Player หรือเปล่านะครับ เป็นเพราะอะไรไม่รู้นะ หรือว่า Freeze Player โอเคฮะ ลองปิดดู โอ้ย กระตุก ปั้ง เป็นไง อย่างจึ้งนะครับ มันเป็นปกตินะครับ ถ้าเปิดเมนู mod ขึ้นมา เปิดเมนู mod ใช้เมนู mod อย่างนี้นะครับ ผมจะทำให้เครื่องผู้ชม lag ได้นั่นเองนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึง lag นะ lag ได้เลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นแมตช์ ranking ด้วยนะครับ มันก็เลยจะหน่วงๆนิดนึงนะครับ อะไรครับเนี่ยชาร์ปยิงเลย ชิปนี่เป็นไงฮะโกไม่ขยับด้วยนะครับผม ประมาณนี้สำหรับ mod ตัวนี้นะครับผมก็เป็นของทางด้านคุณแบ็กซี Official นั่นเองนะครับ สามารถค้นหาใน YouTube ได้เลยนะสำหรับช่องคนนี้นะครับผม สามารถไปดูรีวิวได้นะครับผม แต่ผมก็รีวิวไปหลายคลิปแล้วแหละนะครับผมทำไม่ได้นั่นเองนะ ก็คลิปนี้ก็จะมาแจกกันแล้วกัน เพราะว่าครบ 200 ไลค์แล้วนั่นเองนะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะก็ท่านผู้ชมบอกว่าอยากลองนะครับผมก็เดี๋ยวจะแจกให้ละกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลองไปเล่นกันได้นะครับปักทำไมมันแรงจังวะโอเคประมาณนี้ครับก็ดูว่ามันจะแหลกจะหลุดอะไรหรือเปล่า ข้อดีข้อเสียมันคุ้มไหมที่จะลองนะครับผมดูก็ดูเป็นแบบตัวอย่างแล้วกันนะครับ ดูเนี่ย เราควบคุมตัวแทบแบบควบคุมตัวไม่ค่อยได้ด้วยนะ ดูดิ เราควบคุมตัวไม่ค่อยได้ด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นผลของ mod ด้วยนะ mod ทำให้ตัวเกมแบบหน่วงๆแหลกๆเนี่ยครับ จริงๆก็ไม่แนะนำนะผมให้ใช้เล่นกันนะครับ แต่ถ้าใช้เล่นมันก็ใช้ได้แหละปรับเนี่ยประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะทำให้คนเล่นออนไลน์หลุดหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็สามารถเอาไปลองลงแรงแบบ แรงสูงๆกันได้นะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้โอเคก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตัวเกมก็ไม่มีหลุดไม่มีแหลกอะไรนะ แต่เมนูมันก็ค่อนข้างที่จะใช้ไม่ได้เยอะเหมือนกันนะครับ เหมือนแบบเอามาหลอกตาเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใครใช้ได้นะสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ ถ้าอยากให้ทำเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะ บ๊ายบาย
เป็นไม่เธอได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกสิ่งแต่เธอก็ทิ้งไปทุกอย่างเธอก็ให้ฉันรู้ออกจากเธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.